สวัสดีทุกคนครับวันนี้เราอยู่ที่พิพิธพิพิธภัณฑ์สถาน แห่งชาติสุรินทร์ครับนี่เรามาถึงที่นี่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเวลาเปิดครับเปิดก็จะเปิดวันพุธถึงวันอาทิตย์ครับเวลาเก้าโมงถึงสิบหก นาฬิกา แต่ว่าวันปิดเนี่ยถ้าใครมาวันจันทร์วันอังคารเนี่ยและวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะปิดนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นทางเข้า นี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นลาน จอดรถ โอเคเลย นะมีที่จอดรถสะดวกสบาย อันนี้ก็จะมีต้น กันเกรา ซึ่งเป็นต้นไม้ที่สมเด็จพระเทพ พระรัตน ราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปลูกครับเมื่อวันที่สิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นี่พอเข้ามาแล้ว ก็จะเจอแบบนี้ โอเค ไป เดี๋ยวนะพร้อมยังลูก เออไปเลยปะปาปะป้าพาไปชมหน่อยสิ วันนี้ทางด้านหน้านะลูกเนาะ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสุรินทร์ ได้อะไรลูก
ได้ดอกไม้
<coughs> ไปไปเลยครับ เราไปเลย ขึ้นไป
ให้ไปลงทะเบียนก่อน
เนี่ยขึ้นไปเลย
ไปลงทะเบียน
เอาไปลงทะเบียนไป เป็นจุดคัดกรองก่อนนะฮะ นี่จะเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ไปดูสิลูก ไปดูสิต้องทำอะไรบ้างเอ่ย อันนี้ลงทะเบียนนะครับ อ่ะนี่เวลาเราเข้ามาฮะก็จะมีแผนผัง พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสุรินทร์นี่ครับก็จะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านี่ฮะสำคัญมากนี่มาดูตรงนี้ลูกมา โอ้อันนี้สวยงามมากครับ โอ้ อลังการมาก นี่ฮะ นี่มันคืออะไรเอ่ยศิลาจารึกปราสาทตาเมืองธมสามครับไปลูกไป นี่เรามาฝั่งนี้ดีกว่ามาแล้วนี่ตามลำดับมาเลยฝั่งนี้เลย เนี่ย สวยงามเลยลูกมาทางนี้ป่ะ นี่จะเป็นศิลาจารึกนะ โอ้โห สวยงามครับ อันนี้จะเป็นอะไรเอ่ยลูก บัวยอดปราสาทครับนั่นคืออะไรลูก องค์ประกอบสถาปัตยกรรมปราสาทครับมีลูกแก้วบัวยอด นี่ฮะ โอ้สวยงามเนาะ โอ้ ปราสาทจำลองด้วย เนี่ยหนูหนูดูไว้ลูกนี่เห็นไหมเห็นไหมสวยงามไหมเนี่ย โอ้ สวยงามนะ นี่เป็นชิ้นส่วนทับหลังนะนี่ ว้าว นาคปัก โอ้มันคืออะไรลูก บันแถลง นี่บันแถลงครับ ไปไปไปแล้ว ค่อยๆเดินไป <coughs> นี่จะเป็นบันแถลง โอ้ สวยงามมากเขาบอกว่าอะไรลูกห้ามนั่งเปล่า เออมามามาแล้ว นี่ฮะ นี่ก็จะเป็นสำนักงานฮะ โอ้ โนวิดีโอ โอ้อันนี้คือแปรรูปผลิตภัณฑ์จากข้าวฮะ โอ้ เดี๋ยวหน้าไม่รอป๊าใช่ไหม โอ้ นี่ไงลูก โอ้ ข้าวหอมมะลิฮะ นี่ ฝั่งนี้ อันนี้คือวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างปราสาทนะนี้เป็นประวัตินะฮะ โอ้น่าสนใจมาก นี่เป็นแผนที่ธรณีวิทยาจังหวัดสุรินทร์ครับรายละเอียดน่าสนใจมาก อันนี้ก็จะเป็นน้ำบาดาลนะ เนี่ยก็จะมีผิวดินหินร่วนกลุ่มหินโคราชโอ้ อันนี้ก็จะเป็นห้องโถงฮะ ซึ่งน่าสนใจมาก เกี่ยวกับทรัพยากรจังหวัดสุรินทร์ ทรัพยากรธรณีฮะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนตู้กระจกที่แสดง รายละเอียดต่างๆครับอันนี้ป่าสนสองใบครับ นะฮะ โอ้น่าสนใจมาก ผลิตภัณฑ์จากสน ป้อยเดี๋ยวเราไปห้องหนึ่ง นี่ฮะพอเราเข้ามาแล้วก็จะมีห้องโถงแบบนี้เข้ามา นี่ สวยงามมาก โอ้ อันนี้ก็จะเป็นห้องแสดง ประวัติศาสตร์โบราณคดี สมัยก่อนประวัติศาสตร์ครับ Archaeology and History Prehistoric Period นะฮะ นี่ฮะมันจะมีรายละเอียดแบบนี้ โอ้ นี่ก็จะเป็นวิวัฒนาการ มนุษย์ ว้าว สังคมบรรพกาลนะ เดี๋ยวหน้านี่อะไรลูก เนี่ย ใช่อันนี้คือ ที่ฝังศพไงลูก เนี่ย จะเป็นอย่างเงี้ยนี่คือรายละเอียด โอ้นี่เป็นรายละเอียดที่ฝังศพครับ มันจะประมาณนี้ นะฮะเป็นประเพณีการฝังศพสมัยโบราณ อันนี้เป็นวัฒนธรรมทวารวดี พระพุทธรูปยืนครับ โอ้นี่สวยงามมาก
นี่ถ่ายแต่วิดีโอเลยใช่ไหม
ครับ โอ้ นี่เป็นโครงกระดูกเนาะ เป็นโครงกระดูกแท้ไหมพี่ ของแท้เลยนะเนี่ย โอ้ นี่สมัยก่อนครับแหล่งโบราณคดี บ้านปราสาท โอ้น่าสนใจมาก โอ้ นี่ฮะเวลาเขาฝังศพก็จะเอาเข้าลงไปข้างในนี่แหละ นี่ โอ้ นี่อะไรเอ่ย เป็นขวานหินขัด แท่งดินเผาเครื่องใช้เบียร์ดินเผากระดุมสำริดฮะ โอ้ อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งฮะอันนี้ก็จะเป็นสมัยประวัติศาสตร์วัฒนธรรมขอม นี่ฮะ จะมีข้อมูลตั้งโชว์ไว้สองฝั่ง นี่ฮะเป็นศิลาจารึก ปราสาทหิน หรือเปล่า ทับหลังนารายณ์ฮะ โอ้ สวยงามมากฮะ นี่ฮะ โอ้เนี่ย นี่ฮะจะอยู่หน้าบันใบระกานาคปลายหน้าบัน ทับหลังเสาประดับกรอบประตูเสาติดผนังองค์ประกอบสถาปัตยกรรมศาสตร์ น่าสนใจฮะ สวยงามมาก โอ้ นี่ฮะ <coughs> สวยงามจริง นี่ฮะทางเข้า โอ้อลังการมาก นี่ฮะโอ้สุดยอดเลย อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้เป็นศิวลึงฮะ เป็นทางความเชื่อของทางอินเดีย ถ้าใครได้ไปอินเดียเนี่ยจะพบว่ามีเยอะมาก นี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็น แผ่นทองคำฮะ สมัยเมืองพระนครสมัยลพบุรี โอ้นี่ศิวลึง ขนาดสูง สี่สิบหกจุดห้า เซนติเมตร ศิลปะลพบุรีหรือศิลปะขอมแบบปวนนครวัด อายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด ได้จากปราสาทตาเมืองธมอำเภอพนมรักจังหวัดสุรินทร์ จ้าลูก โอ้ประติมากรรม รูปบุรุษฮะ โอ้นี่เสียนหายเนาะ โอ้ หนูอย่าวิ่งลูกเบาๆเบาๆ ประติมากรรมรูปบุรุษ โอ้อันนี้รูปแบบจำลองเนาะ เบาๆลูกเบาๆ <laughs> อันนี้ปราสาทศรีขอรภูมิจำลองลูก
ระวังมีบาสีนะไปขึ้นไประบายก่อนเลย
<laughs> โอ้นี่ฮะ สวยงามเลยครับเนี่ย โอ้ อลังการมากฮะ หาชมได้ยากนะแบบนี้โอ้ นี่เป็นทับหลัง นี่นะฮะ เป็นรูปแบบทับหลังนะฮะ นี่ฮะ รูปแบบทับหลัง เป็นทับหลังจำหลักภาพพระกฤษณะประลองกำลังพระกำลังกับคชสีห์ครับโอ้นี่สวยงามมาก โอ้ อันนี้เป็นนางปรัชญาปารมิตา พระพุทธรูปนาคปรกฮะ โอ้สวยงามมากเลยครับ จ้าเดี๋ยวป้าดูตรงนี้ก่อนลูก เนี่ย โอ้ ทับหลังจำหลักภาพพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณโอ้ นี่ฮะ โอ้สวยงามมากครับ หาชมได้ยาก นี่นะถ้าใครอยากมา ชมครับมาที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติจังหวัดสุรินทร์ฮะ ซึ่งก็จะมีรายละเอียดต่างๆครับอันนี้ก็จะเป็นวัฒนธรรมล้านช้างอยุธยาประวัติศาสตร์การเมืองฮะ นี่ฮะ โอ้ อันนี้ก็จะเป็นรายนามเจ้าเมืองสุรินทร์ครับสายตระกูลพญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางครับ นี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นอาวุธที่ใช้บนหลังช้างอายุราวๆพุทธศตวรรษที่ยี่สิบห้า หาชมได้ยากแล้วนะฮะ นี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นประวัติศาสตร์เมืองสุรินทร์ก่อนปฏิรูปการปกครองพุทธศักราช สองพันสามร้อยสอง ถึง สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า นี่ครับ ท่านพญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางครับเจ้าเมืองสุรินทร์คนแรก พุทธศักราช สองพันสามร้อยสาม ถึง สองพันสามร้อยสามสิบเจ็ด นะฮะ นี่เป็นรูปปั้นจำลองนะฮะ นี่ก็จะเป็นเรื่องของ ระบบเศรษฐกิจครับ สมัยเทศาภิบาลพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ นะฮะ อันนี้สมัยเปลี่ยนแปลงการปกครองก็จะมีรายละเอียดต่างๆน่าสนใจมากครับเนี่ยเศรษฐกิจพูดถึงช้างแล้ว ต้องมาที่สุรินทร์ครับอันนี้จะเป็นงาช้างครับไอวอรี่ นี่ฮะงาช้าง โอ้ นี่ก็จะเป็นครั่งครับแก่นจันทร์ เขากวางครับพวกเร็ว ขี้ผึ้งโอ้โหอันนี้น่าสนใจมาก อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียด วิถีชีวิตบริเวณสถานีรถไฟศรีขอรภูมิครับ ราวๆพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะฮะนี่ประวัติเก่าดั้งเดิมครับที่จำลองขึ้นมาให้เห็นภาพ นี่ฮะระบบเศรษฐกิจครับมีรายละเอียดต่างๆอันนี้ก็จะเป็น เรื่องของ การศึกษานะครับอันนี้ก็จะเป็นการศึกษาในระยะแรกเริ่มได้อาศัยเรียนกับพระที่วัด ตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ครับนี่ ก็จะมีรายละเอียดครับ นี่นายบูรพาสุดเส้นผมนะฮะ นี่ฮะอันนี้จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดสุรินทร์ครับ นี่รายละเอียดจะอยู่ตรงนี้ครับนี่สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมงามประคำสวยร่ำรวยปราสาทผักกาดหวานข้าวสารหอมพร้อมวัฒนธรรมฮะ น่าสนใจมาก ไหนดูซิว่าสถานที่ท่องเที่ยว ที่สำคัญในจังหวัดสุรินทร์ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนี่ฮะพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติวัดบูรพาราม วนอุทยานพนมสวาย หมู่บ้านทำเครื่องเงินบ้านโชค ปราสาทจอมพระวนอุทยานป่าสนน้องคูครับตำบลทับทันปราสาทยายเหงาปราสาทตาเมือนปราสาทตาเมือนโต๊ดปราสาทตาเมือนทม นี่ฮะมีปราสาทบ้านพลวงปราสาทมีชัยปราสาทภูมิโพนปราสาทศรีขอรภูมิปราสาทจ้างปีหมู่บ้านช้างอ่างเก็บน้ำห้วยเสน่ห์ครับอันนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของ จังหวัดสุรินทร์เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นสองกัน นี่ฮะ ขึ้นมาฝั่งนี้ โอ้ลูกสาว ไปไหนแล้วสงสัยจะวิ่งไปก่อนแล้ว นี่ฮะเราก็เดินขึ้นมาชั้นสอง จะมีบันไดขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็น สถานที่แสดงวิถีชีวิต บ้านเรือนต่างๆครับของ ชาวจังหวัดสุรินทร์ครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ในอีสาน กลุ่มชาติพันธุ์ในจังหวัดสุรินทร์ก็จะประกอบไปด้วยสามกลุ่มชาติพันธุ์ฮะ มีกลุ่มชาติพันธุ์กุยกลุ่มชาติพันธุ์เขมรกลุ่มชาติพันธุ์ลาว นี่นะฮะชาติพันธุ์กุยครับ เลี้ยงช้างนี่ฮะวิถีชีวิต ดั้งเดิมเป็นบ้าน โอ้น่าสนใจครับ โอ้ มีหมาด้วย โอ้ นี่ฮะเขาทำได้เหมือนมาก วิถีชีวิตครับ โอ้นี่เป็นพิธีแกรมอ นี่ฮะ ก็จะเป็นความเชื่อ เป็นการละเล่นประกอบดนตรีครับ เพื่อรักษาการป่วย มีจุดประสงค์เพื่อให้ขวัญและกำลังใจแก่ผู้ที่เจ็บป่วย ส่วนมากชาวบ้านก็จะเล่นหลังฤดูเก็บเกี่ยวและเล่นเฉพาะในวันอังคาร เพราะถือว่าเป็นวันแข็ง วิธีเล่นผู้เล่นจะนั่งเป็นวงล้อมเครื่องบูชาครูซึ่งประกอบด้วยขนมข้าวต้มผ้าสิ้นผ้าสบายกระจกหวีแป้งกรวยขันห้าขันแปดธูปเทียน ไข่ไก่เหล้าและเงินยี่สิบสี่บาทโดยมีครูบาทำหน้าที่อัญเชิญวิญญาณบรรพบุรุษ เมื่อวิญญาณเข้าร่างทรงก็จะฟ้อนรำเมื่อเล่นพอสมควรแล้วก็จะถึงตอนออก โดยแสดงอาการพนมมือตัวสั่นแล้วชูมือทั้งสองข้างสลัดไปมาครับนี่ก็เป็นความเชื่อ นะครับการละเล่นของ พื้นบ้าน โอ้นี่ก็จะ วิถีชีวิตครับนี่พิธีแต่งงาน นี่นะฮะ โอ้ นี่ฮะพิธีการแต่งงานครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูนิดนึง โอ้นี่จะเป็นบนบ้านฮะ นี่ครับก็จะมีการแต่งงาน พิธีการแต่งงานก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ มีข้างในเป็นเรือนหอ มีปู่ย่าตายายผูกข้อไม้ข้อมือนะฮะ มีเครื่อง ต่างๆครับ น่าสนใจมากครับนี่เป็นวิถีชีวิตความเชื่อดั้งเดิมของคนในจังหวัดสุรินทร์ โอ้น่าสนใจมาก โอ้มีต้นกล้วยด้วย มีเกวียน โอ้มีมะละกอด้วยนะเนี่ย มรดกอีสานนี่อันนี้กลุ่มชาติพันธุ์ลาว กลุ่มชาติพันธุ์เขมร โอ้ห้องนี้เป็นห้องอะไรลูก
กิจกรรมระบายสี
โอ้มีกิจกรรมระบายสีด้วยนะเนี่ย โอ้ โอ้นี่เป็นวิถีชีวิตไงเรือมาใยครับ เรือมาใยคือการร้องโต้กลอนเกี้ยวพาราสีระหว่างหนุ่มสาวโอ้เขาเป็นการจีบกันนะ นี่นี่ฮะนี่ไงลูก นี่เป็นแบบนี้ไง
อ๋อ การจี
ใช่เขาร้องจีบกันไง นี่เริ่มจะกรับด้วยเนี่ย เริ่มจะกรับเป็นการรำเพื่อรื่นเริงตามภาษาคนรักศิลปะ นี่ฮะ ก็จะมีการแสดงคู่ชายหนึ่งคนหญิงหนึ่งคนใช้กรับคู่คนละหนึ่งคู่ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ วันนี้กระนบติงตองนะเนี่ย เนี่ยเริ่มกระนบติงตองฮะ โอ้เนี่ยจะเป็นศิลปะแบบนี้ สนใจ โอ้นี่จะเป็น ที่เขาทำอะไรหรอก อืม มี โอ้มีให้ระบายสีด้วยนี่มีรายละเอียดต่างๆเนี่ย นี่เป็นดนตรี การแสดง เจรียงนอแก้วด้วยนะเนี่ย โอ้นี่ไง นี่จะเป็นผ้าไหมเนาะ ผ้าไหม ไม่น่าได้ระบายอะไรหรอก โอ้ได้หนึ่งภาพเนาะ สุดยอดเลย
มาดูข้างล่าง
สุดยอดเลย เดี๋ยวป้าไป พาไปดูตรงนี้ ประเพณีบายศรีสู่ขวัญฮะ สู่ขวัญน้อยเป็นการภายในคนในครอบครัวผู้สนิทไม่เชิญแขก สู่ขวัญใหญ่เป็นพิธีใหญ่เชิญแขกมาก ในพิธีสู่ขวัญจะประกอบไปด้วยขันบายศรีภายในมีเครื่องประกอบพาขวัญคือเทียนหนึ่งเล่มข้าวเหนียวหนึ่งปั้นไก่ไข่ต้มหนึ่งฟอง ข้าวต้มหนึ่งมัดด้วยน้ำว้าสุก ค่าตัวของเจ้าพาขวัญก็เหล้าขาวเปิดขวดแล้วด้วยผูกแขนหมอสูตรจะเป็นผู้ประกอบพิธีให้โดยผู้เข้าพิธีจะนั่งล้อมพาขวัญไว้ ทำพิธีสู่ขวัญและจะผูกข้อมือให้เจ้าของพาขวัญด้วยด้ายที่เตรียมไว้เออ สนใจ ผ้าไหมสุรินทร์ น่าสนใจครับ <coughs> อืม สวยงามมาก ผ้ากลุ่มชาติพันธุ์เขมรสมัยรัตนโกสินทร์ผ้ามัดหมี่ลายหกร็อกผ้าลายอันโดยซีน นายประชาและนารีปิยไพรมอบให้ ผ้าลายอัมพรมผ้าลาย ปากกามะออมจากอำเภอขวาวสุรินทร์ ขวาวสินรินทร์จังหวัดสุรินทร์โอ้สวยมากฮะ โอ้นี่ อันนี้การแต่งกายแบบพื้นเมืองกุย การแต่งกายแบบพื้นเมืองลาว การแต่งกายแบบ พื้นเมืองเขมร อืม อืม สวยงาม อันนี้การบวช บนหลังช้าง มโหรีพื้นบ้าน <coughs> เดี๋ยวหน้ามาดูนี่ลูก นี่กระบวนการผลิตผ้าพื้นเมือง โอ้ เดี๋ยวหน้ามาดูนี่ลูก
สวยสวย
เนี่ยมาดูเนี่ยอันนี้เขาทอ นี่เขามาดูเขาทอผ้าแล้ว เนี่ยทอผ้า
ดูทุ่งทอผ้า
นี่กระบวนการทอผ้าเป็นแบบนี้เลยลูก
นี่ไหนแป้ง
นี่ เห็นไหม
หมดแล้ว
โอ้
เนี่ยแม่
นี่ไงอุปกรณ์การทอผ้าลูก เนี่ย โอ้ นี่ได้ผ้าแบบนี้สวยงาม โอ้ ดูผ้าสวยงามมากเลย โอ้ สวยงามมาก นี่ฮะผ้าไหมสุรินทร์ สวยงามจริงๆ โอ้นี่มาดูการแต่งกายในสมัยก่อนเห็นไหม เนี่ยนี่เด็กน้อยดูสิเนี่ย การแต่งกายแบบพื้นเมืองกุย
ของผู้ชายของผู้หญิง
ใช่ นี่กุยไงลูก
เสื้อมากันอะไร
เนี่ย
อันนี้เขมร
ไม่ของผู้หญิงไม่สวย
กุย
นี่เพื่อนเมืองเขมร
เอออันนี้ของเขมร
อืมน่าสวย
เนี่ยเขมรเนี่ยนี่เด็กน้อย
สวย เมืองกุย
เออเนี่ยเป็นแบบนี้เนาะ
อ่านว่าเมืองกุย
โอ้สวยงามมาก
อืม
มามาดูฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้ฝั่งข้างในเนี่ยเครื่องประดับมา
ดูแล้ว
โอ้อันนี้เป็นเครื่องเงินสุรินทร์ไงลูกเนี่ยดูสิ เห็นไหม
อันนี้เครื่องการเงิน
เออนี่ไง
มันสวย
เนี่ย
อ่ะคลิปเครื่องเงิน
อ่ะ
เขาทำเครื่องเงินเนี่ยอุปกรณ์การทำเครื่องเงิน
นะ ขวาบ้านขวา
หนูอยากได้
ต้องไปซื้อที่บ้านขวา
เนี่ย โอ้วันนี้มีกำไลกำไลด้วยนะเนาะสวยงามมากเนาะ
อันนี้สวยงามกว่า
อันนี้ของหนูเหรอว้ายหนูระบายสีเหรอ สวยงามมากเลยนี่เห็นไหมเขาเขาใส่อะเขาใส่คอเนี่ย
แม่ก็ใส่ ก็ใส่แบบหัวแบบนี้ด้วย
ชฎานะเรียกชฎาเปล่า ไปไปไปแล้วลงมาแล้วแล้วไปดูข้างล่างไปดูข้างล่าง
ตา แล้ว
เป็นช้าง
แล้วเราก็จะไปอยู่ตรงนี้อีก
ข้าง ใช่ไป
ไป
ลงไปฮะเรากำลังจะลงไปชั้นหนึ่ง เออรู้สึกลมนะตรงเนี้ย ด้านบนจะร้อนหน่อยเนาะ
ไม่เปิดพัดลม
นี่โอ้
ใช่ร้อนเลยหนู
อืมใช่ ร้อนนิดนึง
คอแห้งด้วยทำให้คอแห้ง
ไป ไปเร็วเราจะ
บ๊ายบายจิ้งจก
ไปเร็วเร็วเร็วเดินไปลงไปลงไปแล้วลงไปแล้วลงไป
มันสูง
สูงเหมือนกันเนาะ อ่ะไปเลยนะ โอ้ มีหนังสือป้าป๋าอยู่นั่นด้วยลูก
อยู่บ้านอยู่
นี่ไปไปดูช้างนิดนึงไปดูช้าง
น้องไม่น้องเป็น
บอกนะ
ผู้ชายน้องผู้ชายคนนี้
อืม ไปที่ไปดูช้างหน่อยวันนี้เป็นสุรินทร์ ดินแดนช้างลูก โอ้ โอ้นี่อะไร โอ้ อันนี้คือคนกับช้างนะเนี่ย โอ้ อันนี้คือการแต่งกายนะลูกเนาะ
กัน
ใช่ เนี่ยดูการแต่งกายอ่ะ โอ้เห็นไหม เขาแต่งกายวันนี้สวยงามเนาะ
ใช่ผู้ชายมันสวยงามกว่า
เอานี่งาช้างเปล่า
ใช่
โอ้นี่งาช้าง นี่กระพรวน
กับควร
ใส่คลองช้าง โอ้ นี่ลูกประวัติสวยงามมาก โอ้นี่ลูกช้าง ในช้างพ่อช้าง
ที่ ปากของน้อง
โอ้ จริงเหรอ
เป็น
อันนี้เป็น อะไรทิ้งโทนเนาะใช้วางบนหลังช้างเพื่อเก็บสัมภาระต่าง
มีค่ะ
ๆอืม นี่ไงอันนี้อุปกรณ์ต่างๆเวลาเขาจะไป ไปกับช้างเนี่ยเนี่ยมีกระตาซองมีสยาว มีอะไรเนี่ย พลทุงด้วยนะ โอ้นี่อุปกรณ์ต่างๆเยอะแยะมากมาย
อืมและอันนี้คืออะไรเชือก
ไปลุกมา โอ้สวยงามอันนี้เป็นเชือกไงเวลาเขาไปคล้องช้างอะลูกนี่อุปกรณ์ต่างๆไหมเนี่ย จะหนักอะไรแบบเนี้ย โอ้สวยงามมาก อืม โอ้โห สวยงามเลยไป
ไป
ไปข้างนอก อืม นี่ ออกไปฝั่งนี้ ฝั่งนี้เลยไหมโอ้ ต้นตีนเป็ดใหญ่มาก
ไหน
นี่ไง นี่ต้นตีนเป็ด โอ้ใหญ่จริงๆเลย
ดอกไม้ดอกไม้
อ่ะเก็บไปแล้วมันจะกินดอกไม้
ไหนล่ะเดี๋ยวน่ามาเก็บนะนี่ดอกไม้นี่เยอะเลย ดอกลั่นทมหรือเปล่า
นั่นเลย
เออสวยงามเลย
มันเขียนไว้ว่า
เออเดี๋ยวนี้เขาเรียกลีลาวดีแล้วเนาะ โอ้สวยงามมากเลย เก็บมาลูกหอมมากเลยไปใส่ไว้รถปะ นี่มาเนี่ยไปวางไว้ที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์เนี่ย นี่ครับใครที่จะเข้ามาที่พิพิธภัณฑ์แล้วอยากถ่ายวิดีโอต้องมีใบนี้ด้วยนะครับต้องไปขอที่สำนักงานครับเพื่อขออนุญาต ถ่ายวิดีโอนะครับ นี่แล้วจุดต่างๆเวลาที่เราไปเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ แจ้งนะครับนี่มีรายละเอียดแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ขออนุญาตก็จะถ่ายวิดีโอไม่ได้ครับอันนี้เป็นข้อปฏิบัตินะฮะ เรามาถึงจุดสุดท้ายแล้ว นี่จุดตรงนี้ จะเป็นจุดที่ กระดูกช้าง โอ้สวยงามมาก โอ้ สวยงามจริง โอ้ นี่ฮะ กระดูกช้าง โอ้นี่เป็นโครงกระดูกช้างชื่อช้างพังบัวคำอายุสี่สิบสองปี ชื่อเจ้าของนายทองสุขมหาวงศ์อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์สถาบันวิจัยและบริการสุขภาพช้างแห่งชาติจังหวัดสุรินทร์มอบให้ ผู้ประกอบโครงกระดูกช้างนายกฤษปิ่นทองภาควิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐาน คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ครับนี่เป็นรายละเอียด โอ้น่าสนใจมาก สวยงามมากครับ โอ้ นี่ นี่มาถึงจุดสุดท้ายแล้ว นี่ โอเคพี่ครับขอบคุณมากนี่ใบนี้ฝากไว้ตรงนี้เลยเนาะ ขอบคุณครับมีป้ายด้วย โอเคขอบคุณมากครับ